ด้วยลูก
แม่นั่งพักก่อนจ้ะ
เมื่อกี้เจ้าภาพเขาขอเขาบอกเขาชอบร้องเพลงขอเพลงแม่มาเดี๋ยวแม่จะร้องเพลงซะหน่อย
เพลงอะไรแม่
เผื่อจะได้รางวัลกับเขาบ้าง
แม่จะโชว์แม่จะโชว์จริงเหรอ
เดี๋ยว อะไร เดี๋ยว จะทำอะไรแม่
ทำไมกูอยากจะร้องเพลงกูอยากได้รางวัลจากเจ้าภาพ
จะร้องเพลงโอ้โห
เออ
แค่พูดแกยังเพี้ยนแล้ว
อ่ะ มันว่าแม่
นิสัยไม่ดี
แล้วสิงห์ไพรกลับมาหรือยังเห็นสิงห์ไพรหรือเปล่า
ฉันจะเห็นไหมล่ะฉันก็อยู่กับแกเนี่ยฮะ
แม่นั่งพักก่อนก็ได้
ไม่รู้ผัวฉันอะว่าไป
ขอบใจครับ ทั้งสองครับช่วย
ไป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 เฮ้ยหลบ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 
กันหน่อย มาเลยครับ
แม่
หลบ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 
เฮ้ย
นี่นี่นี่ช้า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  ค่อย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 วางค่อยค่อยวาง เขาเป็นอะไรไปคนหนึ่งจนกันทั้งคณะนะมึงนะ ค่อยค่อยวางค่อยค่อยวาง
ค่อยค่อยค่อย
กูเหนื่อย
ตายแล้ว สิงห์ไพรใครเนี่ยบอกแม่มาใครเมียใช่ไหม
เออ อย่าเพิ่งพูดอะไรนะ ถ้าใครช่วยผู้หญิงคนนี้ฟื้นได้ฉันสิงห์ไพรจะให้
โอ๊ยเนี่ยอะไร
ฉันมานะ
อะไรวะมันให้อะไรวะ อ้าวเฮ้ยมันยังไม่ได้บอกเลยมันจะให้อะไร
ฉันเองฉันช่วยได้
แล้วมึงรู้เหรอว่ามันจะให้อะไร
ก็ไม่รู้เนี่ยฉันช่วยได้แน่นอน
แล้วจะช่วยยังไง
อ้าวแม่แกนี่ก็ไม่รู้เรื่องเลยเนาะนี่แกรู้ไหมพูดระหว่างทางอะฉันไปตลาดนะประจำอะฉันเห็นไอ้พวกยิงนกยิงหนูแม่นะเวลาเขายิงนกอะนะนกมันร่วงลงมาแล้วมันดังตุ๊บแล้วเขาทำยังไงนะเขาเป่าตูดแม่
ทำไม เออ ฮะ
นก
น้องฟื้นเลย เออแล้วจะทำยังไง
อ้าวฉันก็จะเป่าตูดผู้หญิงคนนี้กันเหรอแม่
มึงจะเป่าตูด
เออแกอย่าเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรล่ะ
มึงจะเป่าตูดมึงอย่าลืมว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นคนเดี๋ยว เขาเป็นคนเขาไม่ใช่นกแล้วถ้าหากว่ามึงเป่าตูดเขาขึ้นมาแล้วเขาเอาลมสวนมึงออกมาทำไง
โอ้โห
เออ
นี่พอเลยนี่พอทั้งคู่เลยช่วยกันนวดช่วยกันพักเดี๋ยวก็ฟื้นเองแหละแม่
แกลง เอาเหรอเอางั้นเหรอเอาอย่างที่มาลัยมันบอกก็แล้วกันมามาอีหนูมาช่วยกันลูกมามาเร็ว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 
เก่งแหมเก่งเก่งอ่ะเร็วๆเลย
จบไปเลย
เอาเร็วๆสิ เออ แล้วก็ตายพอดี
โอ้นี่ นี่กลัวจะไม่ฟื้นนะก็หัวมึงเนี่ย
จะล่วงทับหัว
มันจะใส่มาเป็นภาระ
นะจ๊ะ รู้สึกตัว แค่พัก
แล้วฟื้นแล้วเอานวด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 มาแล้วแล้ว
แม่พักแม่
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ลูกนินทา เอ๋ยมาคิดชั่ว มาตามล่าฆ่าแม่ตัว ชั่ว
เดี๋ยว ตั้งสติก่อนนะคะ
แม่คุณจ๋าใจเย็นๆนะจ๊ะตอนนี้แม่คุณน่ะปลอดภัยแล้ว ตั้งสติก่อนมานี่ ค่อยๆประคองเข้ามา
เป็นยังไงบ้างเนี่ยอุ้ยเลือดเต็มตัวเลยแม่ โอ้ย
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 นี่เลยค่ะ
ไม่ต้องตกใจจ้าอยู่ที่นี่นะปลอดภัยแล้ว
โอ้ยไม่ต้องห่วงแล้วที่เนี่ยหัวหน้าอยู่นี่เลยค่ะนี่เลยแม่
หัวหน้า อ๋อ
โอ้แม่อะไรเนี่ย
หัวหน้า
มึงยืนบังกูมิดเลยนะ
หัวหน้า
จ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันชื่อว่ามะลิจ้า
จ้าฉันไหว้ด้วยจ้ะ
ไม่ ไหว้พระไหว้พระไม่ใช่หัวหน้าอย่างที่คิดฉันเป็นหัวหน้าครอบครัวจ้า
อ๋อ หัวหน้าครอบครัว
จ้าเดี๋ยวจะเห็นว่าผู้หญิงเยอะ
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะแม่มะลินี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ก็คือว่า เธอน่ะคงจะเป็นลมสลบหรือตรงไหนมาแล้วพอดีว่าลูกชายฉันน่ะพาเธอมาที่บ้าน
ใช่จ้ะฉันนึกออกพอดีเลย มีเด็กหนุ่มอยู่คนหนึ่งช่วยเหลือฉันมาเป็นลูกของแม่มะลิเหรอจ๊ะ
ใช่จะเป็นลูกชายฉันเองเดี๋ยวฉันให้เด็กๆมันไปตามให้นะ
จ้ะ ฉันอยากจะขอบอกขอบใจสักหน่อย
แม่
อะไร
เดี๋ยวฉันไปตามเอง
ไปตามมาเร็วๆข้าบอกนะเขาฟื้นแล้ว
โอ้นะ รออยู่ตรงนี้แหละฉันไปตามเอง
ตลอดเลย
สัญญาไว้นี่
ขอบใจมากนะจ๊ะ
ฉันช่วยเองแหละ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
ไปเลย
เฮ้ย ไปไหนเนี่ย
เอ้า
ไปไหน
ก็เดี๋ยวไม่ทันแล้วแก
ไปไหน
เดี๋ยวไปเล่นต่อตรงนู้นเนี่ย
ไม่ไปไหนเนี่ย
พี่แล้วก็พี่สัญญาพี่เป็นลูกชายอะพูดอะไรห้ามคืนคำเซ
ก็ใช่พี่บอกใครฟื้นพี่จะให้ไง
หนึ่งที
ก็ใช่
เออก็ไปสิ
ไม่ต้องไปหรอกตรงนี้ก็ได้
อะไรนะ
ตรงนี้ก็ได้
อุ้ย ตรงนี้เหรอ
อืม
ว่าไม่ได้เตรียมเสื่อมาเลย
เฮ้ย พี่ คิดไปถึงไหนเนี่ย
ฮะ
ที่พี่บอกว่าอย่างนี้
เออก็หนึ่งทีไง
พี่บอกว่าพี่จะหอมแก้มหนึ่งที
หอมแก้มหนึ่งที โอ้โห นึกว่าจะได้สัก
เซ็งมากเลยโอ้โหอะไรก็ไม่รู้
ในหัวไม่เห็นเรื่องพันนี้
น้าก็ฟื้นแล้วนะ
ลูกของแม่มะลิชื่ออะไรล่ะ
เลยนะ
แม่
จ้า
ชื่อว่าสิงห์ไพรจ้ะไหนสิงห์ไพรมัน
ชื่อสิงห์ไพร
มาแล้ว
อยู่ไหน ไหน
แป๊บหนึ่งแม่แป๊บหนึ่งแม่ บอกพี่เขาด้วยนะเผื่อไปงานที่สองมั่ง
ชื่อว่าสิงห์ไพรใช่ไหมจ๊ะ
อย่าเพิ่งให้หมด
ใช่จ้ะแล้วเธอล่ะชื่ออะไร
ฉันมีชื่อว่านาตยาจ้ะ
ชื่อว่านาตยานี่ไงลูกชายฉันมาแล้ว
ไหนนะจ๊ะ พ่อหนุ่ม
ผมเองครับนะ
ลูกแม่
นะ
ลูกชายฉันจ้ะ
ผมไม่ใช่ลูกน้านะครับ
ขอโทษทีจ้ะ
ลูกชาย
พอดีว่าฉันก็มีลูกชายเหมือนกัน พลัดพรากจากกันไปตั้งหลายสิบปี ป่านนี้ลูกชายฉันก็คงจะรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อหนุ่มสิงห์ไพรเลยจ้ะ
จริงเหรอ
จ้ะ
โอ้ฉันเสียใจด้วยนะ
นะครับ
น้าต้องขอบใจมากเลยนะลูกนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ที่มาช่วยน้าเอาไว้
น้าก็พักรักษาตัวที่นี่ซะก่อนไอ้พวกนั้นคงจะเป็นคนร้ายที่ต้องการชีวิตของน้า
ความจริงแล้วนะ
ช่วยด้วย
น้าน่ะไม่ใช่ใครบ้านนอกหรอกจ้ะเมื่อก่อนน้า
ช่วยด้วยช่วยที ใครก็ได้ช่วยเราที
แม่
แม่
เดี๋ยวฉันไปเปิดประตูนะคนขอแอบร้องขอมาช่วยอะแม่เดี๋ยว
เอ้ย เดี๋ยว
ช่วยหน่อยเร็ว
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ
แม่อย่าไปเปิดประตูนะมันผมไม่รู้ว่าไอ้คนร้ายมันเห็นหน้าหรือเปล่า
อาจจะตามมาก็ได้
จะจำได้แต่
ใช่มันอาจจะตามมาถึงบ้านก็ได้นะแม่
เออแล้วทำยังไงนะทีเนี้ย เอางี้
เปิด
น้องมาลี
โอ้ย
จ๋า
ช่วยหน่อยเร็ว
มึงลองไปค่อยๆดูนะมึงเจาะรูดูน่ะ ดูที่รูแม่น่ะ
ฮะ แม่แกพูดอะไรนะไม่อายปากเลย
ฮะจะอายปากอะไรเนี่ยคุณ
คนต้องเยอะแยะดูรูแม่
ไอ้กูหมายถึงว่ามึงน่ะไปดูรูสังกะสีที่กูเคยเจาะไว้น่ะ
อ๋อ แหมแกก็พูดเนาะโอ้โหดูรูแม่ก็เข้าใจผิดนะเจ๊
เออ มึงมันคิดเยอะ
ช่วยเราหน่อยแล้ว
รูสังกะสีใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เออเร็วๆ
โอ้โห
มีคนอยู่ไหมเนี่ย เลือดจะหมดตัวแล้วนะคุณมีใครอยู่ไหม
โอ้โหแม่แกนี่ไม่ค่อยทำความสะอาดเลยว่ารู้เก่าจัง
อีนี่
ทำไมอ่ะ
มึงรู้แล้วว่ามึงไม่ต้องสาธยายมาก
เอ้าโอ้โหสังกะสีเก่าอ่ะบ้านนอกอ่ะ
เออ
เป็นไงบ้างวะ
จะได้เรื่องไหมเนี่ย ทำไมบ้านเงียบๆมีคนอยู่ไหม
แม่
อะไร
อะไรแม่ เขาไม่เห็นเลยวะ แม่เขาไม่เห็นเลยวะ
มึงไม่เห็นมึงก็ย้ายรูสิ
ไม่รู้ใครมายืนขวางรูก็ไม่เนี่ย
ไปเจาะรูใหม่สิย้ายไปใหม่
ย้ายใหม่เหรอ
เออ
โอ้ยแม่คุณมีใครอยู่ไหมเนี่ย ช่วยเราหน่อยแล้วเลือดจะหมดตัวแล้ว
และอีบันไลไส้มาเจาะรูตรงนี้ซะด้วย
แม่ แม่แม่เจอแล้ว
เออ
อุ้ยนี่รูปร่างอะสูงๆต่ำๆดำๆเตี้ยๆว่ะแม่เอ้ย
กูจะรู้มึงไหมเนี่ย
เฮ้ยแม่
แถวนี้มีหมอไหมเนี่ย
มึงดูเร็วๆ
ดูท่าทางเป็นคนดีเหรอแม่เอ้ย
เออมึงรีบดูเร็วๆ
มึงรู้ได้ไง
ฮะไม่มีอาวุธเลย
มึง จริงเหรอ
จริง
มึงรีบดูเร็วๆกูไม่ค่อยไว้ใจตัวกูเอง
ทำไมอ่ะ
ก็มึงกูพูดให้ฟัง
เฮ้ย นี่จะบอกให้แต่เห็นแวบๆว่ะไอ้
เออเห็นแป๊บๆมัน
ผู้ชายด้วย
ผู้ชาย
พกอะไรมาก็ไม่รู้เป็นลำเลยข้าวหลามมั้ง
โอ้โห
อาวุธป่ะอีบ้าไปดูข้าวหลาม
ก็ไม่รู้อ่ะเต้
มึงออกไปดูไป
นี่มันไปจริงๆอะไรลูกอีช่าง ลูกอีช่างสงสัยแม่มึงรีบเปิดประตูออกไปดูเลย
เออก็เท่านั้นแหละฉันก็อยากเปิดแย่แล้ว
อีหาที่ ที่อื่นแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้มันพกอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะเลือด
แต่ว่าไปขอมาดูทีหลังไปเปิดไป
นี่ไปเห็นท่อแป๊บหรือไงวะเนี่ย
กูรำคาญที่บ้านนี้ที่ผ่านเลยเนี่ย แม่งทะเลาะกันทั้งคืน
โอ้โห
เปิดประตูใช่ไหม
โอ้ยมีใครอยู่ไหมเนี่ยจะได้ไปบ้านอื่น
เอ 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 เอ
มึงจะไหว้ครูมวยไงฮะ
ประตูสังกะสีแกก็รู้ไปจินตนาการไปจินตนาการภาพเลยอันเลยกู
เออ เดี๋ยวมึงเอ้ยเดี๋ยวไปเล่นกันหมด
ไปดูไปดู
มันมีอยู่เรื่องเดียวมันก็พันของมันได้
เอ้ามีคนอยู่ด้วย เฮ้ยช่วยหน่อย โอ้โห จะช่วยลุงหน่อยเร็ว เลือดเต็มเลยเนี่ย แผลแยะเลย
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
โอ้โห
เอาสำลีมาปั่น
ไม่ชอบ
อีบ้า
แล้วตัดสินใจข่มขืน
แม่พอกันเลยคู่มึงนี่
เฮ้ยแป๊บเดียว
มึงมาคันคนอะไรตรงเด็กที่ผาย มึงเห็นไหมนะเมียเขามองตาขวางนู่นน่ะ
ขอบคุณครับ เอาละกูว่าถูกโฉลกกันละ
ขอเพลงอะไรคะ
เพลงอะไร
เอา หนูไม่รู้แล้วหนูจะรู้ไหมล่ะ
อ๋อร้องเพลงหนูไม่รู้
ขอเพลงหนูไม่รู้
เออ
แล้วหนูจะรู้ไหมล่ะ อ่ะ หนูไม่รู้ โอเค20แค่นี้พอ
นี่มีโกงไปเพิ่มมาด้วย
ที่หมายแล้วจะออกไม่ได้ทั้งไงเนี่ย
ขอบคุณค่ะนี่เดี๋ยวจะพานะคณะออกไม่ได้นะมึง
แขนเรื่องแล้ว
เออดีดี
ถ้าเขาอยากฟังเต็มเพลงต้องเพิ่มอีกหลายตังค์นะ อันนี้หนูไม่รู้ก็20เท่านี้ก็คุ้มแล้วนะ
นี่หนูช่วยลุงหน่อยลูกเอ้ย
โอ้ย
นี่
พี่
โดนทำร้ายมา
เฮ้ยไปอุ้ยลุงคนดีไหมเนี่ย
คนดีคนดี
คนดีไป
ถูกทำร้ายมาพาเขา
เดี๋ยวค่อยไปเขา
ใจมาก
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดี๋ยวมีคนร้ายตามฆ่าลุงเนี่ยโอ้ย
โอ๊ย
อยู่กันกี่คนเนี่ย
สวัสดี
โอ้ยอยู่กันหลายคนไม่ต้องห่วงบ้านนี้คนดี
ขอบใจมาก
มาแล้ว
เฮ้ย โอ้โห ว่ายังไงเอ้ยไม่น่าตายาชาเออ เอ้ยแม่หน้าปัดสีชาเออ
ท้องฉันเบื่อเอยผัวแก่จ้า
โอ้โห แม่ปวดปวด
ขอ
โอ้
ดี
เจ็บใจ
ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บ
อีบ้า ที่หายดีที่มึงอ่ะ
มันดูดสีอะไรวะ
ไม่เกี่ยวกับเขา
ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยว
โอ้
ใครคึกจังนี่เดี๋ยวว่าวันนี้เล่นสว่างแน่ไม่ต้องกลัวมึงอ่ะ โอ้โห
ว่าข้าวเหนียวหมูไข่อะไรแน่เลยนี่นาตยาโอ้โห
วันนี้เลย ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นจ้ะ
เป็นไงอ๋อมีผัวเด็กเกลียดผัวแก่ๆเบื่อแล้วสิมีผัวเด็กอ๋อมันเด็กกว่ามันเนื้ออ่อนกว่าใช่ไหมแหมมันหน้ามันเตะถึงหน้าเตะเตะหน้า
กูไม่เกี่ยวอะไรกับ
กูโมโห
พวกบ้านฉันเองจ้ะ
พวกบ้าน
มาอีกแล้วนุ่น
มาเยอะ
ตายแล้วแกยังไม่ลืมข้าอีก
เดี๋ยวออกไม่ได้ทีนี้
เดี๋ยว
เอาคืนก็ได้นะป้า
พ่อมึง
อะไรล่ะ
ไม่ดูหน้าดูหลังเลย คนบ้านนี้น่ะเขาช่วยฉันเอาไว้เอง
ฮะ
ใส่เขาก่อน
แล้วลูกชายอ่ะ
ลูกของแม่มาลี
ไม่ต้องคิดมากไม่ใช่ผัวเขาติดผัวฉันจ้ะ
แม่เดี๋ยวทุบเลยแม่
ขอโทษ
แม่มาลี
ผมเป็นคนช่วยแม่คนนี้เองครับ
แม่มาลีจ๋า คนนี้น่ะผัวฉันเองจ้ะ
อ๋อ
ขอโทษนะเข้าใจผิด
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะเอางี้แล้วกันนะ
ถูกทำร้ายมา
ถูกทำร้ายมาทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่มันไล่ฆ่าแล้วมันตามมาติดๆเลยไม่รู้จะเจอหรือเปล่าเนี่ย
จะขออาศัยอยู่ที่บ้านของแม่มาลีสักพักหนึ่ง
โอ้ยไม่เป็นไร
การรบกวนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ ถ้าไม่มีที่ไปก็พักกันอยู่ที่นี่นั่นแหละ
เอางี้กันครับแม่เดี๋ยว ผมกับเพื่อนจะเข้าไปในตลาดนะครับเดี๋ยวไปดูยามารักษานะทั้งสองคน
ไอ้หนูระวังตัวนะลูกนะ
รีบไปรีบมานะ
แม่
ดูแลตัวให้ดีนะลูกนะ
ฉันลืมไปว่าข้าวหมดแต่เดี๋ยวฉันไปตลาดก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมานะอีนังเดี๋ยว
อีตัวนี้เขาปลูกอะไรบนหัวด้วยน่ะ ไม่มีสวนปลูกหรือไงวะเนี่ย แปลกๆเป็นคนบ้านนี้
ไม่เป็นไรจ้ะเอาอย่างนี้แล้วกันนะ ห้องหับฉันก็ไม่ค่อยมีเยอะแยะมากมายหรอกเพราะบ้านมันเป็นบ้านหลังเล็กๆเดี๋ยวฉันยกห้องนางมาลีให้ก็แล้วกันนะจ๊ะ
เอ้า
แม่
อะไร
อะไรแกพูดอะไรแกพูดอะไร
อ่ะก็มึงไม่ได้ยินหรือยังไงก็กูบอกว่าเดี๋ยวจะยกห้องมึงให้กับเขา
เอาแกจะบ้าไม่รู้อ่ะแกจะยกห้องข้าแล้วไปให้เขาแล้วบ้านเราก็มีอยู่แค่รูหนูเนี่ยฮะนี่จะเบียดกันแล้วนี่แล้วแกจะให้ข้าไปนอนไหนเล่า
อ่ะเรามงเราหมูมีมึงก็ไปสินางมาลี
โอ๊ย แม่ เราหมูแกก็รู้อยู่นะแม่เอ้ยนี่เลี้ยงหมูนี่เลี้ยงหมูตัวผู้ตายแล้วแล้วฉันนอนไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วให้เขาฉันจะไปนอนในล้าวหมูเนี่ย
เออแล้วทำไมมึงมีปัญหาอะไร มึงมีปัญหากับกูเหรอ
ไม่มีก็ได้
เออ
แม่แต่ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะ
ทำไม
ถ้าฉันร้องผิดเสียงนี่แกรีบมาช่วยข้านะ
อีนี่
มัน
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
วะ
ไม่ได้เจอกันซะนานใช่ไหมอยู่คุยกันให้เรียบร้อย
ขอบใจนะจ๊ะแม่มะลิฉันจะไม่ลืมพระคุณเลย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวไว้ให้กินนะจ๊ะ
ขอบใจนะแม่มะลินะ มีคนดีช่วยเอาไว้มีบุญมากเลย หลายปีแล้วนั้น นานแล้วน้อง
จะไม่พลาดจาก
ที่เราจากห้อง เคหา ลืมผัวอย่างเรา เจ้าหน้าสยา
ไม่เคยลืม
ก่อนเคยจะจาก เมียเจ้า
ยังหวนระลึก นึกถึงลูกที่พันผูก นำพา
จะได้เจอไหมชาตินี้
ลูกไปอยู่ไหน ไม่เห็นหน้า ยังทุกข์อุรา เท่า
ถึงลูกหายแล้วก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ยังไง
เดี๋ยวมาทำกันใหม่ แม่มึง
บ้า
เดี๋ยวทำแผลก่อนนะ
ทำเป็นทะลึ่ง
เหมือนไม่ชอบ
มาทำ ใครเขา พูดจาบองบอง อายเจ้าของบ้าน
งั้นเรา กันเบาๆคุยกันเบาๆไม่ไหว
ลงมาแสดงกันต่อครับพี่น้อง